สวัสดีครับ เยาวรุ่น
เอออันนี้ก็ดีนะเออหล่อเลยว่ะ พี่โน่เขาหล่ออ่ะ
อืม ได้ได้ได้
โหหล่อกระชากใจมากอ่ะ
อะไร กระตุกใช่ไหมครับ
มันจะก็มันจะกระตุกแหละ สวยเลยอ่ะ
สวัสดีนะครับ พี่ปุ้ยนะฮะ ทักทายครับพี่รวย ทำไมไม่ขับไม่น้อง อ๋อไม่ครับ เพราะรถน้องน้องจะขับเป็นน้องขับไม่เป็น
อ๋อเขาเป็นบางครั้งค่ะพี่โน่อะ
เล่นอะไร วันนี้ไม่มีไม่มีงานไม่ได้เล่นนะครับพี่พี่หมวย
เขาหมายถึงอะไรเขาหมายถึงนี่ป่ะเนี่ย เอฟเฟกต์คุณบอก
ทำไมอ่ะ
อ๋อนี่ไงสรุป พี่เจ้านี้จริงเหรอหนูสวยเลยนะ
เออเดนี่เนี่ยโถพี่สวยกว่าอีก
หนูเป็นดาราไอ้นี่เลยนะ หนูเป็นฝรั่งเลยนะ
พี่นี่ไงดูดิฝรั่งเลยเนี่ย
<laughs> เอานี้เหรอโอเคได้หมดอ่ะ
<laughs> เออชอบอ่ะทำไมของพี่ไม่เห็นมีแบบนี้เลยวะ
มันมีพี่ไม่โกรธไง
โอเคครับมานะครับ
เยอะแยะ
สวัสดีครับน้ำปานนะครับ
พี่ป่าน
พี่ปานนะเออพี่ปานพี่ปานพี่น้ำปาน
อันไหน ไม่เห็นขึ้นเลย
อันนี้ไม่มีขับรถไป
ก็หนูอยากดูอ่ะหนูดูไม่ได้หรอ พี่เล่นอะไรอยู่คนเดียวหนูก็อยากเล่นด้วย
ไม่ไม่ไม่ขับรถไปพี่จะเลือก นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยว
โอ้ ไปเล่นว่าวไปพี่โน่
อืมนี่นี่ไปเอาไหม เมื่อก่อนนี้พี่เล่นบ่อยนะ
ตอนนี้ลมมันแรงเหรอเขาถึงขายว่าวก่อน
อืม
พาไปร้านอะไรคะวันนี้
วันนี้จะพาน้องไป ไป กินตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
ตั้งบักฮุง
สวัสดีครับ พี่นานะครับ
เลือกตั้งนาน
อืมเป็นไงอยู่กับธรรมชาติ
สรุปด้านนี้
ใช่ใช่เราอยู่กับธรรมชาติ
อืม อุ้ยมีอะไรบินด้วยอ่ะน่ารักจัง
<laughs> พี่ พี่เอิงบอกว่าน้ำมันเต็มถังกินข้าวฟรีที่ร้านป้า ป้าพรป้าพรพี่เอิงบอก
อ๋อ
เดี๋ยวข้างหน้าต้องไปต้องไปแน่นอนแต่ร้านร้านป้าพรต้องบอกเลยโน่เคยไปกินแล้วอร่อยมาก
หนูก็เคยไปกินเหมือนกัน
แล้ว แล้วก็ คือเจ้าของร้านมาต้อนรับอย่างดีเลยอ่ะ เพื่อน จี โอ มานั่งมานั่ง กดดันอยู่ข้าง
ชิโอคนหล่อ
ใช่ใช่ เฮ้ยจริงปะเนี่ย
อะไร
วันที่สี่งดจัดงานเหรอ
ไม่รู้ <laughs> จริงปะเนี่ยเอาดีๆจริงปะเนี่ย
ดูก่อนดิ เฮ้ย ดูก่อน พบผู้ติดเชื้อนี่ไง
จริงเหรอ
เออเนี่ยนะเพิ่งลงเนี่ย โถเอ้ย
ระนาดโอ คือพี่โน่ทำหน้าเศร้าๆหน่อยค่ะ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวหาเอฟเฟกต์ก่อน
ทำหน้าเศร้าๆหน่อยค่ะ
นี่ไงพี่ทำหน้าเศร้าแล้วนะ เดี๋ยวนะ หน้าร้องไห้อยู่ไหนเนี่ย
พี่โน่บอกหนูด้วยนะว่ามันไปทางไหนตรงเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวซ้ายนี้เดี๋ยวซ้ายนี้ โถ่เอ้ย
เออนะโบนะโบนะโบเข้ามาทำไมเนี่ยน่ากลัว นะโบ
โธ่เอ้ย
เออนะโบ นะโบโผล่มาแล้วแบบนะโบบอกแบบนี้มันไม่ได้อะไม่อยากเจออะ
วันที่สี่งดจัดงานโอ้โหมามาตอกย้ำทำไมเนี่ย อดเลยโถเอ้ยเซ็งเลย เฮ้ย ใครจะหาวันที่สี่ครับไปเล่นที่บ้านกันไป สวัสดีครับ
พี่จันพี่จัน พี่จันเขาจะพูดเรื่องหวยคุณอย่าอ่านคุณอย่าอ่าน
คุณจักรจันทร์อะไรเนี่ย
คุณอย่าอ่าน
ผู้จัดผจกเนี่ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งมาบ่นเรื่องหวยตอนนี้ ไป คุณจักรจันทร์
คุณอย่าไล่เลยผู้จัดการฉัน
เอ่อพิมพ์มาใหญ่เลยอะไรหวยอะไรสักอย่างเนี่ยขวาขวา
ไปทางไหนอ่ะ ขวา
สวัสดีครับ ไหนใครถูกหวยรับประทานบอกหน่อยดิ
ทุกคนอ่ะ ยกเว้นป้าแตงเท่านั้นเอง ป้าแตงเป็นผู้รอดชีวิตคนเดียว นี่เมื่อกี้หล่อนะ
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้พี่เอาไหนวะ
เมื่อกี้หล่อนะ
ไปไหนแล้ววะ แต่เพื่อเปลี่ยน วันที่สี่ พี่แหม่มสวัสดีครับพี่แหม่มแม่น้อยสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่แอน อืม นี่ดีกว่า พี่แอนแอนแอนนะครับพี่สาว หนึ่งเจ็ดโถเอ้ยทำไมไม่เปลี่ยนจากหนึ่งเป็นศูนย์เล่าก็โดนกินนะดิ พี่แอน วันนี้เราจะพาน้องไป กินส้มตำ จังหวัด ปทุมครับเอ้ยนนนนนนเพราะว่าเขาบอกว่าพบผู้ติดเชื้อไง ก็เลยโดนเลื่อนก็เลยโดนยศงดเลิก
ไอ้อะไรนะงดเลิกคือ อะไรของคุณงดเลิกคือ
ก็เลยแบบว่า ยกเลิกก็เลยยกเลิกไป
อ๋อ แล้วสรุปเอาหน้านั้นกันอะ
สวัสดีนะครับพี่ชาย
เอาสีนั้นเหรอ
แล้วสีนี้ดิโถ่ เป็นเงาดิอะ อะไรเนี่ยเกซิลินชมลื่นเข้ารับชมอยู่อย่างนั่นแหละโอ้โห
มันจะเป็นอย่างนั้นน่ะหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
รับชมเป็นว่าเล่นเลยเนี่ย คุณบี
มันมันจะค้างอ่ะหนูก็ไม่รู้ว่ามันทำไมมันค้างเป็นแบบนี้ตลอดเลยเวลาไลฟ์สดอ่ะ
คิดถึงครับพี่เดียครับ
คุณดูทางให้ฉันด้วยนะ
ตรงไปตรงไป พี่กำลังเลือกเอฟเฟกต์อยู่อย่าเพิ่ง มาร์กหน้าบ้างเดี๋ยวอืม รอลุ้นวัตพัง สาธุขอให้เล่นได้เถอะครับไม่อยากเล่นลิเกมากเลยเนาะเซ็งมากเลยกำลังแบบ คิดอยู่เลยว่าจะเล่นเรื่องอะไรกันอยู่เนี่ยโถ่เอ้ย
โถเอ้ยโถเอ้ยโถเอ้ย
หนูดูตั้งนานแล้วโดอะไรโด อะไรโดบอกพี่ดิบี โดนกินเหมือนกันป้าเต่าสมสมน้ำหน้า สมน้ำหน้าป้าเต่า
อยากสมน้ำหน้าป้าเตา อย่าไปสมน้ำหน้าป้าเตา
อ่ะหนูไว้หนูบ้างดิ
ทำไมอ่ะ
ให้คุยกับหนูบ้าง เขาเบื่อพี่แล้วพี่พูด
แล้วพี่มามาร์กหน้าหนูทำไมเนี่ย
เออมาแบบ
อุ้ยหนูเฮ้ยหนูสวยว่ะแม่งทะลุมาร์กออกมาเลยอะ
ไม่ใช่ดีแล้วไม่พี่ไม่เห็นหน้าชัดอะ มันเลยทำให้หนูดูดีเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้าย
ซ้ายนี่เหรอโอเค แล้วหนูก็แบบแล้วพี่ก็จะอ่านให้หนูอ่านแล้วหนูก็อ่านไม่ได้
ไม่ไม่เดี๋ยวค่อยไปอ่านเรานั่งคุยกันสนุก
แป๊บนึงนะ นะยังอ่านไม่ได้นะ
แล้วเดี๋ยวนี่ไป
เดี๋ยวไอ้นี่ไปคือ
รถไป
<laughs>
นี่ตอนนี้เดี๋ยวพอเรากินข้าวเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวก็จะไปร้องเพลงกันที่บ้านเตรียมรางวัลกันไว้ให้ให้หนาเลยนะ
ให้หนาเลยนะ
อันนี้เรามานั่งกินข้าวพาน้องมานั่งกินข้าวก่อน ตอนแรกก็ชวนคุณนายมา ชวนแล้วแต่ว่าคุณนายหนึ่งเขา เขาขี้เกียจมาก็เลยให้ซื้อไปฝาก แล้วก็เดี๋ยวแน็กมันไปนี่ไง ไปทำกรเรื่องใหม่ ไปหาพี่เด่น
อืม
ก็เลยไม่ได้มา ก็เลยให้เรามาแบบว่าเขาเรียกว่าดินเนอร์กันนี่ยังไง
ดินเหนียว เอฟเฟกต์รำคาญอะรำคาญแบบ อะไรอะ มันไม่สวย
คืนนี้หนูเลี้ยงพี่ได้ไหมทำอะไรกินกันที่บ้านพี่ไหมล่ะ
ไม่
ทำกับข้าวเป็นปะ
ไม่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 
เดี๋ยววันอื่นเดี๋ยววันอื่นเดี๋ยว
จะกินอะไรกี่มื้อบ้ากินไปแล้วนี่ไง
เดี๋ยววันอื่นค่อยมาไลฟ์ทำกับข้าวให้พี่กินดิ
ไม่เอา
เออโชว์
พี่ทำให้หนูกินดิ
ฝีมือปลายชวักให้พี่หน่อยดิ
อันนี้น่ารัก
แพลนมาพี่นิดนึงดิโอ้โหไม่เห็นพี่เลยเนี่ย
เอ้ย นี่ไงเห็นแล้ว
เออเดี๋ยวคนนะ คิดถึงพี่ เดี๋ยวเราตรงไปนะ
จ้ะ
พี่บอกทาง
โอเค <laughs> คุณจักรจันทร์ยังทักมาอยู่เลย
คือแบบเสียหวยไงเสียหวยแล้วแค้นอะไรประมาณนี้นะ
<laughs>
เราไม่ชวนไอ้นี่มาเฟิร์ส
บี
เออเออน้องบีของพี่อ่ะ
ไม่ได้มาไม่ได้มา
เนี่ย
กรอบดิ
อ่ะป้อนน้องดู
มันจิ้มแบบนี้เหรอ
เออ มันเหนียวป่ะ อ่ะผมก็ อืม อันนี้คือไข่ลวก
<laughs> มันจะลวกละมั้งสุกขนาดนี้
วันนี้โน่น่ารักจังขอบคุณครับ อร่อย หิวเด้ สนใจเปล่า สั่งใส่ห่อส่งมาให้พี่มั่ง จริงบอกแล้วน้องเคยพูดไว้ว่าไง พี่หมวยถ้าเกิดพี่เล่นขอให้ไม่ถูกเป็นไงแล้วก็ไม่ถูกเห็นไหม
ไม่ถูกเลยวันนี้ไม่ถูก
อ๋อพี่หนึ่ง วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศเนี่ยครับ น้องเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างเดี๋ยวค่อยไปแบบ แบบอื่นบ้าง เปลี่ยนไปเรื่อยๆวันนี้คือเนี่ยน้องก็อยากกินไง แต่กินส้มตำเนี่ย เห็นไหมน้องอยากกินส้มตำ แต่ตอนแรกจะพาไปกินส้มตำอีกที่หนึ่งแล้วเขาปิด ก็เลย พาแบบ น้องมากินที่ห้างแทน วันนี้วันหวยออกไงแสดงว่าร้านนั้นเมื่อกี้นะน่าจะ น่าจะโดนหวยกิน ก็เลยแบบเศร้าไง เศร้าก็ไม่เปิด
เขาปิดร้านไปฉลองหรือเปล่า
อืม อ่ะ สำหรับคนรถนะ กินเส้นมา
ไม่เอา
อะไรบ่นอะไรกันเนี่ยต้องเยอะแยะเนี่ย
ทำไมอะ
หอมอะไรกันเนี่ย ต้องต้องให้รางวัลพี่ หอมได้ หอมได้แต่ว่าต้องไปหอมที่ลับๆเข้าใจปะ นี่พูดงี้ดีกว่า
ใครของใคร
<laughs> ไม่รู้เขาแย่เขาเล่นกันพี่เลยแย่กลับไง
อืม
น่ารักที่สุดเลยขอบคุณครับ กินมะเขือเทศเป็นปะ
กินเป็นดิ
เนี่ยพี่ตักมะเขือเทศมาให้เนี่ย ไม่ได้ จะหอมแบบต้องไปหอมสองต่อสองในที่ลับๆเข้าใจปะ บ้าหรือแต่ต้องปากเลยนะ ไม่อยากเห็นเลย อ้าว รถติดและหิวเหรอ ถนนหน้านี่น้องกินโชว์เลยเนี่ย
พี่ดาวมากินไหม
ไม่ได้คน
ไม่ได้ลอง อ้ายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีน้องฮักอ้ายบ่
ก็ฮักคือกันละนะคันน้องบ่ฮักคงบ่กล้าเว้า
เจ้าคนชั้นสูงเปรียบดังนกยูงอ้ายมันนกเจ้า
เศร้าสาเลวตาอย่าเว้าแบ่งชนแบ่งเผ่าเฮาคนคือกัน
คันเว้าจั่งซั้น ก็ให้ยืนยันได้บ่น้อนา
ให้ลีลาวดีเฮ็ดหยัง เว้ามาอย่าฟังสิเฮ็ดให้คาน
หอมแก้มอ้ายได้บ่
อุ๊ยกะอายคนเนาะไผสิกล้าปานนั้น
เห็นบ่ล่ะเจ้าบ่ฮักกันแค่อ้ายให้หอมยังบ่เฮ็ดให
น้อ้งสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
อ้ายสิหอมข้ามวันข้ามคื
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
น อ้ายคนต่ำต้อยแต่ฮักกับเจ้าบ่ย้านความตาย
จังแม่นเพิ่นปากหวานเป็นไห้น้องกะฮักอายยอมตายนำพี่
อ้ายฮักเจ้าอีหลีลีลาวดีอ้ายเว้าจากใจ
อิหยังนะบ่ชัดเว้าไหมเลยว่าฮักไผเว้าไหมเดี๋ยวนี้
ตั้งใจฟังเด้ออ้ายฮักผู้สาวชื่อลีลาวดี
ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้บ่าวลีลาวดีชื่อเรวตาโอเคเนาะ
ต้องต้องให้อภัยเพราะว่าแต่ว่าสำเนียงนะเรื่องสำเนียง
โอเคค่ะแล้วก็มาเราจะมาขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณขอบพระคุณ